สวัสดีครับ พบกับเราอีกเช่นเคยนะครับ กับทีมงานดนวัตโรงกลึงเดชอุดม รับซ่อมปั้มตัวเดินรถเกี่ยวข้าวทุกรุ่นทุกยี่ห้อ วันนี้วันที่ 2 เดือน 9 พ.ศ. 2566 มาอัปเดตงานซ่อม maintenance เจ้าตัวปั๊ม DC 70 DC 60 DC 95 นะครับ วันนี้มีเข้ามา 2 ลูกนะครับ ส่ง Flash Express เข้ามาให้ทางช่างเราได้ทำการซ่อม maintenance แล้วก็มีลูกค้าหน้าร้านมาอีกนะครับสำหรับ DC 60 ตัวนี้อัปเดตงานซ่อมนะครับ ช่วงนี้ระยะเวลาช่วงเดือน 9 เดือน 10 นะครับ งานค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แนะนำลูกค้าไม่แนะนำให้เดินทางมาเองนะครับ จะเสียเวลาแล้วก็เสียค่าใช้จ่ายนะครับ แนะนำส่งมานะครับ ถ้าส่งมาเนี่ยทางช่างก็จะมีเวลาที่จะทำให้ลูกค้า เก็บรายละเอียดได้ดีกว่าลูกค้ามานั่งรอเอานะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นปั๊มที่ ลูกค้าเอามาทิ้งไว้นะครับ แล้วก็ ทางเราทำการซ่อม maintenance เสร็จเรียบร้อย แล้วก็ รอให้ลูกค้ามารับนะครับ ลูกค้าแนะนำลูกค้าส่งมาตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ ช่วงนี้ก็มีทำตลอดนะครับ วัน 2-3 ลูกนะครับ แล้วก็ส่งมาคิวจะถึงวันที่คิวของเราที่นัดลูกค้าไว้ที่เดินทางมาเองนะครับ ก็มี 2-3 วันนะครับ 2-3 วันก็คือจะว่างอีกทีก็ วันพฤหัสวันพุธพฤหัสนะครับแต่ก็แนะนำให้ลูกค้าส่งมาจะดีกว่านะครับ เพราะว่าทีมช่างเราก็รีบเร่งให้เต็มที่นะครับ เวลาเปิดปั๊มก็คือเปิดทีละคู่นะครับสำหรับ DC 70 ช่วงนี้ แนะนำให้ลูกค้าส่งมา ส่งมาแล้วก็แนะนำให้ส่งเลขที่พัสดุให้ด้วยนะครับ เวลาเราไปตามเอาของจะได้ตามเอาง่ายนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับปั๊มที่ทำการปรับเจียระยะเสร็จเรียบร้อยนะครับ พร้อมที่ประกอบนะครับสำหรับลูกค้าที่ จะส่งมาหรือว่าจะเดินทางมาเองนะครับ แนะนำนัดหมายวันเวลาให้แน่นอนนะครับ แล้วก็มาให้ตรงเวลาด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มีปั๊มเข้ามาทำค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็ส่งมาจากทั่วทุกภาคนะครับ ทั่วประเทศก็ว่าได้นะครับ ช่วงนี้เพราะว่าปั๊ม DC ปั๊มรถเกี่ยวข้าวช่วงนี้ก็จะเริ่มเตรียมรถกันแล้วนะครับพอเราทำรายละเอียดเสร็จเรียบร้อยเราก็จะ มี process ขั้นตอนหลายอย่างนะครับ ปั๊มลูกหนึ่งใช้ระยะเวลาในการซ่อมนานพอสมควรจึงแนะนำให้ลูกค้าส่งมาตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ ที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะครับที่ให้ไว้นะครับท้ายคลิปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube Line หรือว่า Facebook นะครับติดต่อสอบถามข้อมูลเข้ามาได้เรื่องราคาเรื่องรายละเอียดต่างๆนะครับโอเคครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมรับฟังขอบคุณครับ สวัสดีครับ